ดีใจกันใหญ่หาเจอสักทีนะครับคุณทิพย์ เห็นทีการปฏิบัติลำดับต่อไปต้องเข้มข้นอย่างแน่นอน ตอนนี้กลับไปติดตามชมซาสึเกะคนกล้าท้าเกมโหดกันต่อนะครับ สนับสนุนรายการโดย Nature HM เราอยู่กันที่เวนิสแคลิฟอร์เนียกลับมาพบกับแชมป์เฉือนแชมป์ฉบับอเมริกาครับ จิมมี่คุณลองคิดดูนะว่ามีเพียง3คนในประวัติศาสตร์ที่เคยพิชิตยอดเขามิโดริยาม่ามาได้คุณเล็งใครไว้หรือยังว่าน่าจะเป็นตัวเก่งที่ผ่านไปได้นะครับ
อ่าฮะ ก็มีไว้อยู่ในใจแล้วเหมือนกันนะครับ ผมว่าที่น่าจับตามองก็คือลีวายเมียนเบิร์ก เขาเป็นอเมริกันคนเดียวที่เคยผ่านถึงด่านที่ 3 ในญี่ปุ่นถึง 2 ครั้งด้วยกันนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันกว่า 200 คนที่ยังคงรออยู่ซึ่งต่างก็หวังจะมีชื่อติดอันดับ 30 คนเพื่อไปยังรอบต่อไป วันนี้เราจะต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะมีใครบ้าง ขอเชิญพบกับอาร์ทูโร นูเนสวัย 29 ปี เขาเป็นนักสู้ทวนมาจากอิงเกิลวูดแคลิฟอร์เนีย
คือผมมาจากแคลิฟอร์เนียใต้เนี่ยนะ ก็ไม่เคยได้ยินคำว่านักสู้ทวนจากอิงเกิลวูดเลย
เดี๋ยวมาดูฝีมือของนักสู้ทวนคนนี้กัน
เอาละครับ ชุดเขานี่ยังไงฮะเนี่ยอ้าวนั่นไงครับโอ้โห
นั่นเนี่ยครับ มันเป็นอุปสรรคครับ
แม่ ก็เอาฮาไป
ไปแล้ว และคนต่อไปชอนฮัมฟรีสหนุ่มวัย 22 ปี เขามาจากนิวเจอร์ซีย์
เอาละครับหนุ่มนิวเจอร์ซีย์
มาดูสิครับ
ครับค่อยๆมาครับ จังหวะดี หน้าตาดีโงเฮงสวยครับ
หุ่นใช้ได้
ครับ หน้าผากเปิดกว้าง
ครับเป็นคนมีบุญครับ
ใช่ครับทำไมล่ะครับ
เพราะว่าหน้าผากกว้างแสดงถึงความใจกว้าง
ใช่
ครับ
ดูมีราศี
ครับเพื่อนฝูงเยอะ
เป็นที่น่าอิจฉาโอ้โห
โอ้โห แต่มา
มา
มุมนี้หลายๆคนมาพลาดท่ากับมันวันนี้ครับ คนต่อไปเวียมสตีเวนส์จากฟูลตันมิสซิสซิปปี เขายังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแต่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการของเรา
ผมสู้ผมสู้อะ
วันนี้แฟนสาวของเขาแจ็คกลีนมาเชียร์ด้วย
อย่าจีบนะอย่าจีบ มุ่งมั่นมากเลยตรงนี้
ครับ
เอาละครับ
ทำเพื่อแฟนครับ
ใช่ครับ โอ้โหอากาศก็ไม่หนาวครับทำไมฟันออกปาก
โอ้ไม่ครับอันนั้นเป็น
เอาละครับ
ชีวภาพของเขา
เอาละครับสู้เขาอ่ะ
เอาละครับ
อึด
โอ้โหมา
แฟนฉันทำได้แฟนฉันทำได้เยี่ยมจริง
แล้วภาพจะไม่สั่นเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
เอาละครับมุ่งมั่นมาก
ครับ
สู้เพื่อแฟนครับสู้เพื่อแฟน
ครับ คงจะขู่ไว้เยอะครับ
อย่าจีบนะอย่าจีบแฟนผมสู้สู้
ไม่มีใครจีบหรอกครับ
เอาละครับ
แม่ หวงแฟนมากครับ
ค่อยๆมา ท่าทางจะรักมากทีเดียวครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับค่อยๆไป
ทีละนิดทีละนิดครับ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ช้าแต่ชัวร์นะครับช้ามากแต่ชัวร์ครับ
มากเลยนะฮะ
โอ้ย โอ้ยเก็บไม่อยู่แล้วฟัน
เอาละครับ
ระวังครับระวังครับ
อากาศร้อนครับ แดดก็แยงเข้าตา ค่อยๆไปครับ
แม้จะดูเหนื่อยๆแต่ก็ไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ มีโอกาสแค่ตรงนี้3 ครั้งใช่ไหมฮะ
ครับแค่3 ครั้งเท่านั้นครับ
เขามองไปที่ปุ่มด้านบนแล้วครับ
และถึงครับ
นิดเดียว
เกาะเอาไว้ไม่อยู่
เราก็อยู่มุมบนนะครับข้างบนเราอาจจะเห็นมุมที่ชัดเจน
เอาละครับได้แล้วครับไม่น่าเชื่อ
โอ้โหสู้เพื่อแฟน
ทำไปได้แล้ว
นี่นะครับ
แฟนฉันทำสำเร็จเห็นไหมสำเร็จด้วย
พี่เก่งมาก
ที่รักดีมากไม่งั้นโดนลมทับแน่
นี่ครับแสดงความรักกับแฟน ช่วงหน้าเป็นแฟนรายการเตรียมเฮเมื่อพวกคุณจะได้พบกับวิลเลียมสเปนเซอร์ที่จะกลับมาอีกครั้ง พบกับเขาได้ในช่วงหน้า